เดี๋ยวก็ไปตั้ง swing arm เลยนะตั้ง swing arm เลยไหม
ใจหายเจ้าของ
แก้วตัดผมด้วย
เป็นไงบ้างครับ
จิ๊บจิ๊บครับ ไม่พอมือครับ
นี่
เป็นไง140 G เยี่ยมไหมครับ
พอได้ครับ
เอาพอได้ยังโอ้ยังไม่ดีใช่ไหมครับ
ดีครับ
ดีถ้าให้คะแนนให้กี่คะแนนครับ
เต็ม5ให้4ครึ่ง
4ครึ่งถือว่าเป็นรถเล็กที่สมรรถนะใช้ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ดีเยี่ยม
อันนี้เป็นที่รถ
เดี๋ยวเขาจะไปลงคาวาเดี๋ยวป้าเขาจะไป
อันนี้เป็นที่รถหรือเป็นที่คนครับ
เป็นที่คนครับ
โอเค
ไม่เอาไปลงหรอก
คัด
วันนี้เราจะมาทดสอบ KX 140G ตัวใหม่กันนะครับ จากที่ออกทริปมา การขับขี่ดีครับ torque ดี ดันได้ น้ำหนักเบา ก็สมกับราคาของมันนะครับคันนี้
ราคาเท่าไหร่ครับ
77,500 บาท
แล้วเดี๋ยวจะไปทดสอบที่สายต่อ
เดี๋ยวเราจะไป
เดี๋ยวเราจะไปทดสอบ
ที่ test มาเมื่อกี้สภาพเส้นทางเป็นไงบ้างครับ
เส้นทางก็มีหินมีอะไรก็ด้วยการที่น้ำหนักเบา ก็การ control ก็ค่อนข้างง่าย แต่ก็ต้อง
หนอนนะพี่
จิตกับใจต้องเข้ากับรถให้ดีนะครับ
กูเกลียดจริงๆคำนี้
ไม่งั้น ไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้ไปได้ แต่โดยสรุปแล้ว
นอนพุทธาครับ
แต่โดยสรุปแล้วรถคันนี้ขี่ดีมากครับ
ครับ แล้วต่อไปเราจะ test ในสภาพเส้นทางไหนฮะ
น่าจะเป็น ทรายยาวๆนะครับผม แล้วก็ single track นิดหน่อยครับผม
ขาดปุ๊บนะ
ไปเลยไปเลยเดินรอบเดินรอบเดินเลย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  โอ้ อย่ากระชากเดินเรื่อยๆ กระชากมา ยาวยาว เดสวยงามสวยงามมาเรื่อยๆ เข้าไปเรื่อยโอเคสวยงามสวยงาม
สวัสดีครับวันนี้พบกับ Enduro TV นะครับวันนี้เรามาออกทริปกัน เมืองกาญนะครับพนมทวน ท่าทุ่มแล้วก็ทุ่งมะสัง ออกมาตรงนี้นะครับเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าอยู่ตรงไหน <laughs> วันนี้เราได้เปิดเส้นทางใหม่ๆหลายที่เลยครับ ตอนแรกว่ากะจะเอา 140L มาเชือด กับกายมาฆ่าตัวตายกันทั้งนั้น <laughs> ไหนลองถาม 140L หน่อยครับวันนี้ขี่เป็นไงบ้าง
วันนี้สวรรค์ครับ วันนี้140 L สวรรค์เลยครับสนุกมากผ่านสอบผ่านทุกเส้นทาง
เรามาดูสัมภาษณ์นี้หน่อยครับ วันนี้ชายผู้เสียสละอันยิ่งใหญ่ครับเสียสละแบตตัวเอง ไปให้เพื่อนได้ขี่รถร่วมทางนะครับ
เหนื่อยตลอดทางเลย
เหนื่อยครับเหนื่อยสตาร์ทไดไหม้ไปแล้วครับ
ไดไหม้ไปแล้วครับนี่ครับไดสตาร์ทครับวันนี้ไดสตาร์ทไหม้ไปแล้วนะครับ
สตาร์ทไดไหม้ไปแล้ว
วันนี้อด
ครับ
ผมว่าแล้วว่าทำไมพี่สันถึงปัดไปปัดมาแค่ขาอ่อน
วันนี้เรามีแขก มาจากสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวพบกับ ป๋าแห้
มา
งอันนั้น วันนี้เอาป่ามาเชือดนะครับเป็นไงบ้างครับ สามเส้นทาง
ตายอย่างนี้
โอ้โห ไม่มีฟอร์มปรมาจารย์เลยโอ้
ก็แล้วนะ
หมดครับ ผู้สาห์แนะนำอย่างดีปรมาจารย์วันนี้
นี่คือสภาพรถผมนะครับ เจิมทั้งคัน เจิมทั้งคัน
ครับวันนี้เรามาทั้งหมด10ชีวิตนะครับ มาทั้งแขกทั้งรับน้องใหม่ทั้งน้องเก่าครับวันนี้สะบักสะบอมกันเลยทีเดียว แล้ววันนี้เราจะไปต่อทรายที่พนมทวนต่อนะครับ วันนี้ไม่มืดไม่กลับบ้าน
เฮ้
ป๋าก็บอกว่างั้น
<laughs> 1 2 3โอ้ไม่มีแรงเลย
เอาพี่แมวผมถ่ายให้